สวัสดีครับทุกคน ผมขอหยุดฝึกงานมาเที่ยวประเทศลาว เป็นครั้งแรกของชีวิตผมที่มาไกลขนาดนี้ The Rock Viewpoint ภูผาม่าน ทริปนี้ผมได้ออกจากกรุงเทพเวลาสองทุ่ม ข้ามฝั่งที่นครพนมตอนเจ็ดโมงเช้า พอข้ามฝั่งมาได้ก็ต้องแลกเงินครับ นี่คือการเดินทางที่มากับใครก็ไม่รู้ เวลาบ่ายสองเราถึงสถานที่ สตาฟได้สอนการใช้งานอุปกรณ์ต้องฟังนะครับ เพื่อตัวเราเอง พอฟังเสร็จก็เดินมาที่ด่านที่หนึ่ง พี่นิวผู้บุกเบิกทดลองให้ก่อนเลย
ให้มันชิวจังวะ
โคตรน่ากลัวเลยครับทุกคน ต้องปีนข้ามไปเพื่อไปด่านที่สอง เริ่มหายกลัวแล้วครับ ชีวิตวัย ยี่สิบสอง ปีของผมจะมีเรื่องเล่าแล้ว บอกครอบครัวว่าไปเดินป่า ไม่มีสัญญาณ สาม วันไม่ต้องเป็นห่วง ด่านที่สาม พี่พิมพ์แกไปอย่างไวเลย เป็นผู้หญิงที่ไม่เตรียมใจเลยสักนิด และคนต่อไปคือพี่กิ๊กที่นั่งเตรียมใจอยู่พักใหญ่ๆ และไม่นานก็โดนโยนออกไป พร้อมร้องสุดเสียงลั่นเขากันเลยทีเดียว ถึงตาผมแล้ว เริ่มได้มุมกล้องแล้วครับทุกคน ปีนข้ามมาเพื่อลุยด่านที่สี่ ที่เล่นอยู่ตรงนั้นชื่อตะนะครับ ตัวนี้แซบสุดๆ ได้ใจจริงๆ ด้านหลังผมคือพี่ตู ผมปีนช้านิดนึงนะครับ จุดนี้วิวอย่างสวยเลยครับ ผ่านตรงนี้ไปได้คือด่านที่ห้า ไปชมกันครับ
ผมขออยู่ตรงนี้ยาวๆก่อนนะ
เดินบนเชือกมันก็สวยนะครับทุกคน แต่มันก็เสียวๆ แถมเดินยากเอาเรื่อง พอนั่งลงลุกกันไม่ขึ้นเลยทีเดียว สนุกสนานกันไปครับ บอกแล้วตัวนี้แสบสุดๆในทริปเลย โห ตรงนี้วิวอย่างสวยครับทุกคน ด่านที่หก ปีนกันยาวๆ คนคนนี้ครูอ้อย คนนี้สายหนีงาน เส้นทางเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆนะครับ และทั้งหมดนี้คือความสวยงามที่คนที่ยอมลำบากเท่านั้นที่จะได้สัมผัส The Rock Viewpoint ตอนนี้มีสองราคานะครับ หนึ่ง แพ็กเกจเล่นสั้นๆ มาถึงด่านที่เจ็ดแล้วก็กลับได้เลย สอง แพ็กเกจเล่นยาวๆ ไปต่อจากด่านที่เจ็ด ในคลิป อี พี นี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับแพ็กเกจที่สองนะครับ ส่วนจุดนี้คือด่านที่เจ็ด ใครเลือกแพ็กเกจนี้จะจบตรงนี้แล้วเล่นซิปไลน์อีกหนึ่งเส้นเพื่อกลับไป ส่วนพวกเราจะไปกันต่อ พี่กิ๊กเปิดไปแล้วครับ เสื้อส้มๆ มองจากตรงนี้ตัวเล็กไปเลยครับทุกคน พี่วัดไปรอถ่ายรูปให้เราแล้วครับ ภาพสวยๆ ยกให้พี่แกเลยจริงๆ เส้นต่อจากนี้คือแพ็กเกจที่สอง ซิปไลน์ที่ยาวๆและวิวสวยๆ คือต่อจากนี้ไป เฉียดขาไปนิดเดียว ไปกันต่อเรื่อยๆครับทุกคน เตรียมไปด่านที่แปดกัน ทุกเส้นทางที่เราไปเขามี safety ให้เรานะครับ จะเดินไปไหนต้องล็อกอุปกรณ์ตลอด การจะไปเล่นด่านที่แปดนี้ เอาเรื่องกันเลยครับทุกคน พี่นิวผู้ที่กล่าวไว้ว่าการท่องเที่ยวคือการพักผ่อน พี่แกอายุ ยี่สิบ ปลายๆได้แล้ว เที่ยวไปเยอะมากๆ ที่มาของคำว่า เก้าสิบ องศา ตั้งฉากเลยครับทุกคน และนี่คือด่านที่แปด ขอตั้งชื่อซิปไลน์มุดป่า เรียบร้อยจะเข้าแล้วครับ ห่วงแต่กล้องจังหวะนี้เลย อยากจะบอกว่ากลุ่มเราไม่มีน้ำมาเลย ไม่มีใครรู้ว่าใช้เวลานานขนาดนี้ คุณครูออยและพี่วัด อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขเมื่อออกเดินทาง เส้นทางไปด่านที่เก้า เราก็ยังคงต้องเดินกันอยู่บนยอดเขาหินต่อไป ต่อคิวกันยาวๆ ด่านที่เก้า จุดรอน่ากลัวเอาเรื่องเลยครับทุกคน ด่านที่เก้า ถ้าใครตัวเบาอาจไปไม่ถึงนะครับ และระยะทางของซิปไลน์เส้นนี้ก็ไกลเอาเรื่อง
เกือบไม่ถึง
และผมก็คือหนึ่งในผู้โชคดีที่ได้สัมผัสการโดนลากเข้าฝั่ง เป็นประสบการณ์ที่ดีเลยครับทุกคน เริ่มเล่นจากด่านที่หนึ่งเวลาบ่ายสองจนมาถึงด่านที่เก้านี้คือชมพระอาทิตย์ตกดินกันเลยทีเดียว ทริปนี้มีพี่นิว พี่วัด พี่ฮัท พี่ออย พี่กิ๊ก พี่ต้อม พี่พิง ตะ และผม แต่ละกรุ๊ปจะมีไกด์นำทางสามคนนะครับ และด้านหลังของผมนั่นก็คือพี่ต้อมนั่นเอง ได้เวลาไปเล่นด่านที่เก้าแล้วครับ และในทริปนี้ผมคือผู้โชคดีที่ได้ภาพนี้กลับมานะครับ เป็นแสงพระอาทิตย์ยามเย็นส่องแสงลงมาแบบสวยงามแบบนี้เลยครับทุกคน เรียบร้อยครับ ผมไปไม่ถึงครับทุกคน ต้องรีบเอามืออีกข้างจับเชือก ไม่งั้นไหลกลับไปแน่นอน หลังจากนั้นพี่สตาฟก็ดึงเราเข้าไป รอดไปครับ ได้วิวสวยๆ พร้อมภาพประสบการณ์เสียวๆ พี่ต้อมตามผมมาแบบติดๆ ดูระยะทางดิครับทุกคนที่เรามาไกลขนาดไหน จุดนี้ผมพาพี่ๆที่ตามหลังผมมาขึ้นทางผิด เลยเดินลำบากกันอีกนิดนึง เสื้อส้มๆ นั้นไม่ต้องถามว่าใคร พี่กิ๊กของเรานั่นเอง นี่คือด่านที่สิบนะครับ พร้อมแล้วผมจะพาไปดูวิวกัน ผมชอบด่านนี้มันเสียวดี นี่เลยครับ จุดไฮไลท์ผ่านช่องเขากันแบบนี้เลยครับทุกคน ตามมาด้วยพี่นิว ด่านที่เก้าและด่านที่สิบ ผมว่าผมชอบที่สุดเลย และนี่คือด่านที่สิบเอ็ดครับ ได้เวลาเข้าป่ากันแล้ว ปีนต้นไม้นึกถึงตอนเรียนลูกเสือเลยครับทุกคน เดินบนเชือกเส้นเดียวนี่ใช่เลย และนี่คือซิปไลน์เส้นสุดท้าย เล่นครบ รอสตาฟคนสุดท้ายที่ดูแลเรามาถึง การเล่นของเราใช้เวลาไป ห้า ชั่วโมง สุดยอดจริงๆ ภูผาม่านประเทศลาว พบเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับผม